นี่ สวัสดีครับเพื่อนร่วมงานสวัสดีครับ โบกรถก่อนยกมือก่อนผมไม่เห็นผมไม่เห็นนี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ ตำรวจตรวจ Public วันนี้ มีงานวันนี้มีงานครับผมเราจะไปสำรวจเอ่อในเมืองกันนะครับว่าเขาเรียกว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายหรือเปล่าครับ วันนี้ถามก่อนนะผมผมผมมาวันแรกอ่ะท่านท่านนำได้ไหมเนี่ยท่าน
จัดไปครับจัดไป
ตันเทสตันเทสนี่เราอยู่กับผบเทสนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนเปิดไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจโดนตำรวจโดนอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยตำรวจไปพี่พี่มึงขึ้นรถไปแล้วหนีไอ้เหี้ยใครไม่รู้จับเลยจับเลยไอ้เหี้ยจับเลย
เฮ้ ยเหี้ยอะไร น่ากลัวยิ่งเลย
จับเลยมันตายมันตายแล้ว Rich Man มันชื่อ Rich Man พี่เอ้าเหี้ยผมขับเหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมครับ
อ๋อ
ไอ้ Rich Man มันชื่อ Rich Man ล็อกตัวไอ้เหี้ย Rich Man ล็อกตัวไอ้เหี้ยโดนแน่เอ้าไอ้เหี้ยผมขับอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
อ๋อพี่นายพี่นายขับเลยครับพี่นายขับเลยนี่อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยเปิดเปิดเลยไซเรนเลย
เปิดเลยเปิดหวอเลยโดนแน่ไอ้เหี้ยตำรวจเหรอน้องผบเหรอ Rich Man เวลอะไรครับเช็คหน่อยครับเช็คประวัติเช็คประวัติก่อน
โอ้ร้อยสิบครับร้อยสิบ
ร้อยสิบเหรอมันจะมันจะยิงเรามันจะยิงเราเนี่ยเอ้า
ไหวชิวไหวชิว
จับจับจับ
มันวิ่งขึ้นเขาไปแล้ววิ่งขึ้นเขาไปแล้ว
เอ้ย ดูดิมันว่ามันจะยิงเราไหมถ้ามันยิงเราเนี่ยคือเราจะวอลนะทุกคนนะตำรวจนะไอ้เหี้ยวิสามัญนะรอบนี้แต่รอบนี้เรายังทักทายก่อนดูดิเขาจะสวนเราไหม ดูดิดูดิมันจะทำอะไรครับตรวจตรวจพี่ผมว่าเรายิงนี่ดีกว่า เอ้าเฮ้ยขโมยรถตำรวจไอ้เหี้ยขโมยรถตำรวจเฮ้ยขโมยรถตำรวจไอ้เหี้ยยิงยิงจอดเออจอดเดี๋ยวผมยิงต่อแม่งมันรู้ยิงอยู่อย่างเงี้ยแหละดูดิมันจะยอมไหมไอ้เหี้ยยิงอยู่อย่างเงี้ยแหละเอ้ากูยิงยิงอยู่อย่างเงี้ยแหละมาดิ
เซอร์เฮ้ย เออเออเออ เฮ้ยมันชาร์จไม่ทันพี่เซนเซอร์ชาร์จอุ้ยชิบหายอ้าวอ้าว
ยิงพี่ยิง เอ้าหายเอ้ยมันหายเอ้ยมันหาย
อ้าว อ้าวเหี้ยโปรปะเนี่ยโปร
เอ้ยมันหายไปเลยเอ้ยมันหายไปแล้วเอ้า เอ้า
ผมว่าโปรพี่นายผมว่าโปร
เอออยู่ดีมันก็ว้าไปว้ามาจริง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะประชาชนกูในเมืองไอ้เหี้ย
เออหายมั่วเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไประวังกฎจราจรนะ ไหนไหนไหนใครอะใครอะ
เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ย rich man rich man ไอ้เหี้ยมันอยู่ร้านค้ามัน warp ไอ้เหี้ยแต่มัน warp จริงผมว่ามัน warp จริง เพราะมัน warp จริงมันจะมานี่ได้ไงไม่งั้นอะ จับจับไอ้เหี้ยเจอคนโปครับเจอคนโปจับครับเจอคนโปเจอคนโปเจอคนโปจับครับไอ้เหี้ยมันคงเอาเอาเจอกับ rich man rich man ไอ้เหี้ย มันจะล็อกหัวเราหวังว่ามันบินมันบินเอ้ยมันบินไอ้เหี้ยมันบินมันบินมาตูมันบินมาตู
ไม่นะมันนะมันมันบินมันน่าจะบินหนีไปพี่นายเพราะมันเออเออ
เฮ้ยพี่เทสดูดิ เฮ้ยไม่ยิงไม่ยิง
เออไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
เอ้ยใจเย็นใจเย็นทำทรงเดินเฉยๆกันเดินเฉยดีกว่า
มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยเหรอ
เออมันไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วหรือเปล่าอ่ะมันมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
หรือเปล่า เออมันมันมามันมาเฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๋า
อุ้ยอุ้ยวิ่งแล้วตำรวจกูตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจก็ตำรวจกูไม่สู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไปแล้วตำรวจกูตำรวจก็ตำรวจกูหลบก่อนฮึบ เดี๋ยวระวังมันไม่ยิงไม่รู้มันไม่ล็อกเป้าถ้ามันล็อกเป้ามันน่าจะโดนแล้วมั้ง
ไม่ล็อกพี่ไม่ล็อกแต่มันพยายามโฉบอยู่มันแบบโอ้โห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 
อืม อุ้ยตำรวจอุ้ยเด็ดระวังพี่เด็ด ไปเร็วผมหมดผมมันไม่ทิ้งด้านผมไม่ทิ้งด้าน
มันเอ้ยหนีหนีก็ร้อนหนีก็ร้อนเอาไอ้เหี้ยเรียบร้อย
โอ้กูตายเองไอ้เหี้ยกูไม่ทิ้งด้านแต่กูตายเองไอ้เหี้ยแม่งไม่เลิกกับเราอ่ะ
A few moments later.
ไอ้เหี้ยนึกว่าหนีหนังสยองขวัญไอ้สัตว์กูโดนตามล่ากูโดนตามล่าไอ้เหี้ย โทษครับขอโทษขอโทษยกมือได้ป่าวะกดท่ายกมือได้ไหม ผมกดท่าอะไรมาวะเนี่ยไม่ได้เอาท่ามาชิบหายแล้ว เอ้าเฮ้ยโดนฟีดปะเนี่ย
เฮ้ย
พูดจริง อุ้ยโดนเตะออกจากเซิร์ฟไอ้สัตว์ ไปครับไปครับ ไปครับผมมาแล้วมาแล้วพี่เดชเปิดบอร์ดเปิดบอร์ดเช็คดิเช็คดิ เอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไปมันไม่รู้เราอยู่ครับไม่รู้เราตามไป
แล้วมันหนีพี่นายมันหนี แล้วมันจะจอดทำไมเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ไปครับไปครับตามครับตามครับ ตามด่วนตามด่วนแม่งขับรถแรงไงเหี้ยแม่งขับไวไงผ่าไฟแดงด้วยโดนแน่
โหรถมันแรงรถมันแรง
เอ้ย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 ไอ้เหี้ยตำรวจก็เดือดไอ้เหี้ยมือขับ
เฮ้ยโอ้โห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 
ไอ้เหี้ยก็เดือด ตัวขับนี่มาทำงานชำนาญนะ มันชนทุกคนมันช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 นจอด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 ไอ้นี่มันน่าทำอะไรเราไม่ได้ครับจอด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 
ไม่ชน
พี่เดชพี่เดชพี่เดชกระพริบไอ้กดกดไอ้นั่นน่ะอะไรกดไฟได้ปะไอ้อีเอออะไรมันรู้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 ดักหน้าดักหน้าผมดักหน้าผมเอ้ยมันลงมันลงมันลง ผู้หมวดสวัสดีครับ ขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับ ขับรถไวเกินกำหนดนะขับรถไวเกินกำหนดนะคุณคุณคุณขับรถไวเกินกำหนดนะครับ <laughs> งงอ่ะงงอ่ะ ไม่ใช่ พี่ มีอะไรช่วยไหมขออนุญาตขออนุญาต
ขออนุญาตแล้วขออนุญาต ขออนุญาตกระทืบนะครับขออนุญาตกระทืบนะครับขับรถผิดกฎจราจรนะครับ
ไปพี่เต้ไปเร็วไป
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
ประตูเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ย ทักทายทักทายใหม่ทักทายพี่เต้ทักทายเร็ว สวัสดีครับมีอะไรช่วยไหมคุณ
โอ้รถสวยนี่หว่าไอ้นี่เวลเท่าไหร่วะชิปเปิด
สวยเอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปอยากถ่ายรูปเหรอ
เวลเวลเวลเจ็ดห้า
จากว่าอ้าวทำในที่สาธารณะอย่างนี้ผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายนะทำในที่สาธารณะอย่างนี้ผิดกฎหมายนะผมบอกก่อนนะ
อ้าวอ้าว ขออนุญาตเลยนะครับนี่ไง
ผิดกฎหมายนะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
โหไม่มีประตูด้วย
ไอ้มันเกิดไปเด้มันเกิดข้างหน้าเราแล้วใช่ไหมละเอางั้นหนีดีกว่ากู
เราต้องหนีพี่นายรีบไปรีบไป
หนีหนีดีกว่ากูไปแล้วปิดบอกกันปิดบอกกันกูไปแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวจะเปิด organize พอได้ขึ้นรถปุ๊บเจอเหยื่อ organize ไปเลยนะ
อะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่มันมา
เฮ้ยแต่เราไม่ได้อยู่บนรถพี่นายเราไม่ได้อยู่บนรถ
มาตัวมา เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวมาทำไม
เฮ้ย ทักทายทักทาย ยอมจำนวนครับยอมจำนวนครับอย่าครับยอมครับยอมครับ
อุ้ยเชี่ย
โอ้ แม่งเอากูเฮีย แม่งฆ่าตัวตายเลยก็เตือน
มันเกิดแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้นะ ไปเร็ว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 กูไปแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไอ้เชี่ย
โดนชน เรียบร้อย เจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้วคุณครับคุณทำอะไรครับเนี่ยรถโอ้ย ดักหน้าพี่ผมว่าดักหน้าดีกว่าก่อนมันจะขับหนีดักหน้าดักหน้าดักหน้า มันไม่รู้ว่าเราคือตำรวจจริงตำรวจปลอมแต่มันน่าจะรู้แหละ ผมเห็นในแบบเห็นในแบบงงครับขออนุญาตลงจากรถหน่อยครับ ลงจากรถหน่อยครับผมผบจะไหนครับผบ
ขออนุญาตตรวจครับขออนุญาตตรวจ
ขออนุญาตครับจัดพี่เอาลงจากรถหน่อยพี่ รถผิดกฎหมายเนี่ยไอ้เหี้ยรถติดเกาะออกออกเกมเฉยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรกลัว
อ้าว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  อ้าว กลัวกลัวกลัวเรื่องมันกลัว
กลัวตำรวจนะออกจะไปไหนครับมึงหนีมึงหนีสารมึงสายไปครับมึงหนี
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
หนีการจับกุมไม่ใช่หนีการจับกุมเราเหลือเวลาที่หนึ่งนาทีครึ่งครับ
อ้าว
ก่อนที่เราจะอาจจะโดนคนทั้งเซิร์ฟกดส้นตีนหน่อย สวัสดีครับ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 จากว่าผมอย่าให้ต้องยิงยางนะครับ เอาละพี่ชายจอดครับพี่ชายจอดครับ อ้ม สวัสดีครับผมเฮ้ยเฮ้ยหนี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 พี่เต้ไปแล้วพี่เต้ไปแล้วหนีหนีมัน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 หนี
เฮ้ยหนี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 
เฮ้ยมันลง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 
เฮ้ย เฮ้ยมันลงมันลง เฮ้ยมันถือปืนมันถือปืน
รบกวนอย่าอย่าใช้อาวุธนะอย่าใช้อาวุธนะครับอย่าใช้อาวุธนะครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หลักเอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยโดนยิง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 จับไอ้เหี้ยนี่โดนไอ้สัตว์
เหี้ยตาย
โดนแน่
ตายหมดเลย
จอดครับผม เจออีกแล้วบีบแตรใส่เหรอยังไงครับรอบนี้ เอารถใครมาเนี่ยเฮ้ยรถใครมาเนี่ย รถใครมา
ขออนุญาตยึดนะครับขออนุญาตยึดเฮ้ยหนีเหรอ
จะหนีไปไหนเออจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนกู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 จะหนี
เฮ้ยหนีหนีหนีพี่นาย ได้ไล่วันนี้ได้ไล่
กูจะหนีไปไหนไปเร็วขึ้นรถก่อนขึ้นรถไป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  กูจะหนีไปไหนเนี่ย เราไปช่วยมันแล้วกันนะ ดูซิว่ามันอาจจะมีต้องการความช่วยเหลือนะครับนะ ไม่จอดได้ไม่จอดได้ไปไหนวะนั่นหนีตำรวจหนีตำรวจไอ้ยันหนีตำรวจ
เฮ้ยโอ้โห
แม่งหนีของจริงไอ้เหี้ย
ผมว่ายางมันน่าจะไม่กันกระสุนนะ
เฮ้ยเอาดีจัดเลยไหมฮะ เปิดก่อนได้เปรียบ จอดจอดกูบอกให้จอดกูบอกให้จอดไงเฮ้ย
เรียบร้อยแตก
แตกแตกรถไอ้แม่งโดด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 เอาตายเลย
เฮ้ยลงแล้ว เอาตาย
เราใช้ปืนสายฟ้าช็อตแม่งเดียวนะไม่ต้องให้ลุกนะไอ้เหี้ยเจอเวลไอ้เหี้ยเจอแกล้งเวลน้อยอีกแล้วกูรู้สึกผิดเลย แม่งโดดทิ้งรถอ่ะไอ้เหี้ยก็เตือนอ่ะ อย่าบอกนะว่า มันอยู่หลังรถมันอยู่หลังรถมันอยู่หลังรถเหรอ
ใช่พี่ใช่
<laughs> จู่โจมจู่โจมล้มล้มจู่โจม
taser พี่ taser เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้อยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอามาตุก้าไอ้ปัดเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้แม่งแขนต้องไปแม่งแขนไอ้เหี้ย
เอ
แม่งแขน้
ย
ไอ้เหี้ยมีตำรวจโดนไล่ตำรวจโดนไล่ครับตำรวจโดนไล่ทุกคนตำรวจโดนไล่ไอ้เหี้ยตำรวจโดนไล่ ไอ้ taxi driver นี่ว่าเปิดเบาะเลยพี่เปิดเบาะ จอดดิจอดดิมันจะเอาเหรอมันจะคุยว่ามันจะคุยว่า
ไม่น่าคุยนะพี่ตรงเนี้ย
เอ้ยแม่งไล่แม่งไล่แม่งไล่ต้องไปต้องบึ้มไหมบึ้มโอ้ยกูสลัดไปเนี่ยสลัดทิ้งเราไม่ทำอะไรครับเราจะไม่ทำร้ายประชาชนนะครับแต่ตำรวจหนีตำรวจหนีประชาชนเฉยกูจะหลุดไอ้เหี้ยบัฟไม่ได้หนีเลยกูหนีเลยตำรวจหนีประชาชนนี่แบบไหนวะเรา เดี๋ยวครับสายหน้าสายหน้าไปดูเร็ว
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มเลย
จอดจอดอุ้ยมันเอาแล้วมันจริงๆกันมันทำอะไรกันนะเฮ้ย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 ระวังระวังครับระวังลูกหลงระวังลูกหลงครับผบระวังลูกหลงผบผบถอยผบไอ้เหี้ยผบ
เฮ้ย
แตกหมดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าสมมติเราขับไปโชว์แบบขับไปโกนที่ว่ามันจะยิงเราปะ
ยิงดิ
เอาครับทำอะไรกันครับคุณตำรวจทำอะไรครับ พี่เดชพี่เดชรออยู่นี่กันผมไปดูงานกัน เฮ้ยไปเลยเว้ยทำอะไรกันอะ
ไปพี่นาย
ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะไอ้โดนพี่เดชโดนโดนจริงโดนจริงโดนจริง
ขึ้นมาขึ้นมา
โดนจริงโดนจริงโดนจริง โดนจริง อันตรายจัดอันตรายจัดเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครขึ้นมา ใครไปไหนครับ
อุ้ยไอ้คันคันเหลืองเมื่อกี้พี่นายเห็นไหม
คันเหลืองตามตามคันเหลืองพี่พี่มันหนีมันหนีงานมันหนีมันหนีไอ้เหี้ยเราจับได้คนนึงแน่จับได้คนนึงแน่ไปครับไปครับตามคันเหลืองผมเราจับได้แน่ครับตามนี้
ไปครับไปครับ
ไอ้เหี้ยมันเพิ่งยิงกันเพิ่งมีเรื่องไอ้เหี้ยอันธพาลหนอเอ้ย
เฮ้ยมันหวานไฟแดงด้วยโอ้โห
เอาไปแดงไอ้เหี้ยมีคนส่งของมาตรงไหนอะไปไหนวะน่ะ จอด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 ครับผมจอดจอดจอดครับเฮ้ยหนีพี่เดฟจะหนีจัดพี่จัดตัดหน้าตัดหน้ากันตัดหน้ากันอย่าให้มันออกอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี ขออนุญาตขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับขออนุญาตเฮ้ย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 ยิงยางยิงยางก่อนเลย
มันมันจะยิงเหรอมันจะยิงเหรอ เอ้ยไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ยิงยางไว้ยิงยางไว้ถ้าสกัดอย่างนี้จะยิงยางนะครับ
ยางมันน่าจะกันพี่ยางมันน่าจะกัน
จอดดิเจ๊เจ๊จอดดิเฮ้ยไปไหนมันจะหนีมันหนีจริงมันหนี
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยมันเข้าซอกมันเข้าซอกผมเข้าไม่ได้พี่นายตามเลยเดี๋ยวผมไปดักให้
ได้ได้ผมตามไว้ผมตามไว้
เอ้ยมันยิงเหรอมันยิงเหรอ
เฮ้ยมันยิงใครยิงใครอะ เฮ้ยยางมันกันยางมันกันจริง ยิงโอ้โหมันยิงคนมันยิงคน ตัดไปได้ตัดเลยมันลงแล้วมันลงแล้วมันจะทำอะไรดูดิมันจะทำเล็งหัวยิงเล็งหัวยิงไม่หัวเล็งหัวอยู่ จำนวนแล้ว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  สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับผมสวัสดีครับทำไมถึงต้องหนีการจับกุมด้วยฮะ
เฮ้ยเอ้ยมันแต่งตัวเท่ว่ะเอ้ยเอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
เออต่างนี้ ระวังนะอย่านะพี่เดชเอากระทืบรถเฉยเตะรถทำไมวะเตะรถทำไมวะ
เอ้ยมันกระทืบรถกระทืบ
เฮ้ยกูจะลงไปไหนกูจะลงไปไหนครับกูจะลงไหนล็อกรถเหรอวะ
อ๋อ
เออมันล็อกมันล็อกพี่มันล็อกมันล็อก ปล่อยไหมปล่อยไหมพี่เทสปล่อยไหมคันนี้หรือไง
อ๋อบีบแต่
บีบแต่ว่ะเอาไงดีวะมันรีบเหมือนมันรีบทำงานอะรีบทำงานอะช็อตแม่งเลยไงไอ้เนี่ย
ไปแค่นี้พอแค่นี้พอไปพี่
ไปหนีดีกว่าก่อนที่มันจะเล่นผมแม่งตื่นแล้วแม่งตื่นแล้วมันตื่นแล้วไปเร็วไปเร็ว ปิดบอลปิดบอลไปดูงานใหม่ดิพี่ไปดูงานใหม่ดิ
ถ้าเราถ้าเราไม่ฆ่ามันผมว่ามันน่าจะไม่ล่าเราหรอก
อืมมันน่าจะไม่ทำอะไรเรามันหนีเอ้ยมันขับไปอีกทางมันขับอีกทางแล้วเฮ้ยเอาเหี้ยลืมมองทางไอ้แบบ
เออ